คุณสามารถใกล้ชิดพระเจ้าได้มากเท่าที่คุณต้องการ เช่นเดียวกับมิตรภาพทุกรูปแบบ คุณต้องลงแรงเพื่อพัฒนามิตรภาพเหล่านั้นของคุณกับพระเจ้า สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่ต้องอาศัยทั้งความปรารถนา เวลา และพลังงาน ถ้าคุณต้องการให้สายสัมพันธ์ของคุณกับพระเจ้า ลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไป สนิทสนมมากขึ้น คุณต้องทูลความรู้สึกที่แท้จริงของคุณกับพระองค์ วางใจในพระองค์ เมื่อพระองค์ตรัสสั่งให้คุณทำบางสิ่งบางอย่าง เรียนรู้ที่จะใส่ใจในสิ่งที่พระองค์ทรงใส่พระทัยและปรารถนามิตรภาพของพระองค์เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมด ขั้นแรกแห่งมิตรภาพที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับพระเจ้า คือการเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ ทั้งที่เกี่ยวกับความผิดและความรู้สึกของคุณ พระเจ้าไม่ได้คาดหวังว่าคุณต้องสมบูรณ์แบบ 100% หรือคุณต้องดีสมบูรณ์แบบ แต่พระองค์ทรงยืนกรานว่าคุณต้องเปิดเผยทุกสิ่งให้กับพระองค์ ไม่มีสหายของพระเจ้าแม้แต่สักคนเดียวในพระคัมภีร์ที่ดีสมบูรณ์แบบ 100% ถ้าความดีสมบูรณ์แบบเป็นเงื่อนไขสำหรับมิตรภาพกับพระเจ้า พวกเราคงไม่มีวันได้เป็นสหายของพระองค์ แต่เพราะพระคุณของพระเจ้า พระเยซูจึงทรงเป็นเพื่อนของบรรดาคนบาปเช่นคุณและผม มัทธิวบทที่ 11 ข้อที่ 19 ในพระคัมภีร์ทั้งเล่ม บรรดาสหายของพระเจ้าเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของพวกเขาต่อพระองค์บ่อยครั้งมากๆ พวกเขาบ่นวิจารณ์ กล่าวหา และโต้แย้งกับพระเจ้าอย่างตรงไปตรงมา แต่ดูเหมือนพระเจ้าไม่ได้ขุ่นเคืองใจในพฤติกรรมของพวกเขาเหล่านั้น พระองค์ไม่ได้ต่อว่าความตรงไปตรงมาของพวกเขาที่สำแดงมันออกมา แท้ที่จริงแล้วพระเจ้ากลับส่งเสริมพฤติกรรมแบบตรงไปตรงมาด้วยซ้ำไป พระเจ้าทรงปล่อยให้อับราฮัมตั้งคำถาม และท้าทายพระองค์ เรื่องการทำลายเมืองโสโดมและโกโมรา อับราฮัมเซ้าซี้พระเจ้าเรื่องที่ว่าทำอย่างไรถึงจะงดเว้นการลงโทษเมืองนั้นได้ โดยต่อรองพระเจ้าจากคนชอบธรรม 50 คนจนเหลือเพียงแค่ 10 คนเท่านั้น พระองค์ยังทรงอดทนฟังข้อกล่าวหามากมายของกษัตริย์ดาวิดเรื่องความไม่ยุติธรรมในชีวิตของเขา การถูกทรยศ การถูกทอดทิ้ง พระเจ้าไม่ได้ประหารเยเรมี เมื่อท่านกล่าวหาว่าพระเจ้าล่อลวงท่าน โยบได้รับอนุญาตให้ระบายความขมขื่นของท่าน ระหว่างการทดสอบที่แสนสุดทรมาน และในที่สุดพระเจ้าก็ทรงกล่าวรับรองโยบ เหตุผลง่ายๆ เพราะท่านเปิดเผย และพระองค์ทรงตำหนิสหายของโยบที่ไม่จริงใจจริงจัง พระเจ้าตรัสบอกพวกเขาว่า พวกเจ้าไม่ได้จริงใจทั้งต่อเรา หรือเรื่องที่เกี่ยวกับเรา ไม่เหมือนกับที่โยบสหายของเราจริงใจต่อเรา โยบสหายของเราจะอธิษฐานเพื่อพวกเจ้า และเราจะยอมรับคำอธิษฐานของเขา โยบบทที่ 42 ข้อที่ 7 ฉบับ The Message มีตัวอย่างที่น่าตกใจอยู่เรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับมิตรภาพที่ตรงไปตรงมานี้ ในอพยพบทที่ 33 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 17 พระเจ้าทรงแสดงออกอย่างชัดเจนถึงความสะอิดสะเอียนอย่างสุดขีดของพระองค์ต่อการไม่เชื่อฟังของชนอิสราเอล พระองค์ตรัสบอกโมเสสว่าพระองค์จะรักษาพระสัญญาของพระองค์ที่จะประทานดินแดนที่ทรงสัญญาเอาไว้แก่คนอิสราเอล แต่พระองค์จะไม่เดินทางไปในทะเลทรายกับพวกเขาอีกแม้แต่ก้าวเดียว พระเจ้าทรงเบื่อหน่ายและพระองค์ทรงเปิดเผยให้โมเสสรู้ว่าจริงๆแล้วพระองค์รู้สึกอย่างไร โมเสสพูดในฐานะสหายของพระเจ้า ท่านตอบสนองพระเจ้าด้วยความตรงไปตรงมาไม่แพ้กัน ดูเถิดพระองค์ตรัสบอกให้ข้าพระองค์นำผู้คนเหล่านี้ แต่พระองค์ไม่ให้ข้าพระองค์ทราบว่าจะส่งใครไปกับข้าพระองค์ ถ้าข้าพระองค์พิเศษสำหรับพระองค์ ก็ขอให้ข้าพระองค์ร่วมอยู่ในแผนการของพระองค์ ขอทรงอย่าลืมว่านี่เป็นประชากรของพระองค์ เป็นความรับผิดชอบของพระองค์ ถ้าพระองค์ไม่นำพวกเราโดยการทรงสถิตอยู่ด้วย ก็ขอทรงยกเลิกการเดินทางครั้งนี้ เสียแต่เดี๋ยวนี้เถิดไม่อย่างนั้นข้าพเจ้าจะรู้ได้ยังไงว่า พระองค์ทรงอยู่กับข้าพระองค์ในการนี้ คือกับข้าพระองค์และเหล่าประชากรของพระองค์ พระองค์จะทรงเดินทางไปกับเราหรือไม่ แล้วพระเจ้าตรัสต่อโมเสสว่า เอาละเราจะทำอย่างที่เจ้าพูด เพราะเรารู้จักเจ้าดี และเจ้าพิเศษสำหรับเรา อพยพบทที่ 33 ข้อ 12 ถึงข้อ 17 ฉบับ The Message พระเจ้าสามารถรับได้ไหมถ้าวันนี้คุณทูลต่อพระเจ้าอย่างตรงไปตรงมาแบบนั้น หรือเปิดเผยแบบหมดเปลือกผมจะบอกให้กับคุณว่าได้แน่นอน มิตรภาพแท้นั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของการเปิดเผยเท่านั้น สิ่งที่ดูเหมือนบังอาจพระเจ้าทรงเห็นว่าเป็นคำพูดจากใจจริง พระเจ้าทรงฟังคำพูดด้วยอารมณ์ของบรรดาสหายของพระองค์ พระองค์ทรงเบื่อคำซ้ำซากตามสูตรและเคร่งศาสนา ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นสหายของพระเจ้า คุณก็ต้องเปิดเผยต่อพระองค์ บอกความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ ไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดว่าควรจะรู้สึกหรือควรจะพูด ในวันนี้คุณอาจจะต้องสารภาพว่าคุณเคยแอบโกรธและขุ่นเคืองต่อพระเจ้าในบางเรื่อง คุณรู้สึกว่าถูกหลอกหรือว่าผิดหวัง จนกว่าพวกเราจะโตพอที่จะเข้าใจว่า พระเจ้าทรงใช้ทุกสิ่งเพื่อผลดีในชีวิตของเรา เราก็ยังคงเก็บซ่อนความขุ่นเคืองต่อพระเจ้า ในเรื่องรูปร่างหน้าตาภูมิหลังคำอธิษฐานที่ไม่ได้รับคำตอบ ความเจ็บปวดในอดีต และสิ่งอื่น ๆ ที่เราควรจะเปลี่ยนถ้าเราเองเป็นพระเจ้า มนุษย์มักจะโทษพระเจ้าในเรื่องความเจ็บปวดที่คนอื่น ๆ เขาทำสิ่งนี้ก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่ารอยร้าวที่คุณซ่อนไว้ในความสัมพันธ์กับพระเจ้า ความขมขื่นใจเป็นอุปสรรคสำคัญที่สุดต่อมิตรภาพของเรากับพระเจ้า ผมจะอยากเป็นสหายของพระเจ้าไปทำไม ถ้าพระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดเรื่องเหล่านี้ แน่นอน ยารักษาคือการรู้ว่าพระเจ้าทรงกระทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ที่ดีที่สุดของคุณเสมอ แม้แต่ในเวลาที่คุณเจ็บปวดและคุณไม่เข้าใจ แต่การระบายความขุ่นเคือง และเปิดเผยความรู้สึกของคุณคือก้าวแรกของการบำบัดรักษา เช่นเดียวกับที่คนจำนวนมากในพระวจนะคำพระคัมภีร์ของพระเจ้า ได้ทำขอให้คุณบอกกับพระเจ้าต รงๆ ว่าคุณรู้สึกอย่างไรในวันนี้ โยบบทที่ 7 ข้อ 17 ถึงข้อที่ 21 สดุดีบทที่ 83 ข้อที่ 13 เยเรมีย์บทที่ 20 ข้อที่ 7 รูธบทที่ 1 ข้อที่ 20 เพื่อบอกเราถึงการเปิดเผยอย่างไม่เสแสร้ง พระเจ้าจึงประทานพระธรรมสดุดี หนังสือการนมัสการที่เต็มไปด้วยคำพูดโผงผาง การตีโพยตีพาย ความสงสัย ความกลัว ความขุ่นเคือง และความรู้สึกลึกๆ ผสมกับการขอบพระคุณ คำสรรเสริญ และถ้อยคำแสดงความเชื่อ อารมณ์ทุกชนิดถูกจัดแสดงไว้ในพระธรรมสดุดี เมื่อคุณอ่านคำสารภาพด้วยอารมณ์ของดาวิดและคนอื่นๆ ก็ขอให้คุณรู้ไว้ว่า นั่นคือลักษณะที่พระเจ้าต้องการให้คุณบอกกับพระองค์ ไม่เก็บซ่อนสิ่งที่คุณรู้สึก คุณสามารถอธิษฐานเหมือนกษัตริย์ดาวิดว่า ข้าพเจ้าหลั่งคำคร่ำครวญของข้าพเจ้าออกมาต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าพเจ้าทูลเรื่องความลำบากยากเย็นของข้าพเจ้าต่อพระองค์ เมื่อใจของข้าพเจ้าอ่อนละอา สดุดีบทที่ 142 ข้อที่ 2 และข้อที่ 3 เป็นเรื่องที่หนุนใจมากๆ เมื่อเรารู้ว่าสหายสนิทของพระเจ้าทุกคน ไม่ว่าโมเสส ดาวิด อับราฮัม โยบ หรือคนอื่นๆ ล้วนเคยผ่านช่วงเวลาแห่งความสงสัย แต่แทนที่พวกเขาจะเก็บซ่อนความผิดของพวกเขาด้วยคำพูดที่เคร่งศาสนา พวกเขากลับพูดสิ่งเหล่านี้ออกมาตรงๆ และเปิดเผยต่อพระเจ้า บางครั้งการแสดงออกถึงความสงสัยก็เป็นก้าวแรกสู่ความสนิทสนมกับพระองค์ อาเมน